สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เถียงไฮ่เถียงนาหม่องเก่าพี่น้อง ลมแฮง พิลึกว่าลม อากาศก็หนาวพร้อม แดดแต่ว่าพอดีอุ่นๆ เพราะอากาศมันหนาวหลายมื้อแล้ว อากาศหนาว อันนี้แม่นกองขี้งัว น้องทำน้องเมยเก็บไว้ เอาไว้ใส่ข้าวโพด เก็บแถวเดิ่นนี่แหละเนาะ กำลังนั่งพิงแดดกันอยู่ สิเที่ยงแล้วก็ยังหนาวอยู่ สวัสดีเจ๊
สบายดีจ้า สวัสดีเบิดสุขุสุคนจ้า พี่น้อง แดด แดดแต่ว่าหนาว หนาวจ้า อุ้ย
จักหนาวบ่หนาวสังเกตเบิ่งเจ๊ อ่ะ เพื่อออกดูเจ๊
หนาว
ใส่เสื้อสองโต สุดนางกับสุดเกาหลีพุ่นเด้พี่น้อง
ยังมื้อเช้าก็เพื่อสิตื่นได้ อุ้ย ตุ้มห่มสามผืน
หนาว
เออ มันโจด มันจ่องเบิด ว่าสิต้มน้ำอาบแล้ว วาน
บ่ คันอาบอาบความแดดเด้
แล้วเราไปอาบน้ำ
อาบ บ่หาโตบ่ได้อาบบ่หวาน
อาบ เฮาน่ะอาบความแดด เฮาน่ะอาบ
ลมแล้วก็หนาว
ผู้เฒ่ามานั่งพิงแดด มานั่งเว้ากัน
มื้อชื่นนี้
หนาวพูด
มานั่งซุ่มเว้า
เห็นบ่
ไปเว้าหยัง เว้าเรื่องชาวบ้านบ่ เอา เรื่องใด
แล้วรับสารภาพแล้วมื้อซืนนี่บ่ได้อาบน้ำแล้วว่ะ มันหนาวแฮงเนาะ หนาวหนักอีหลีเด้ มื้อก่อนน่ะ
หนาวจนจังนะ คุณแม่ก็หันก็มามื้อเช้านี่พี่น้อง เพิ่นมาแต่สมโภช เพิ่นว่า โอ้ย สิจ่องสิจัง เพิ่นว่าเพิ่นนั่งสมโภช เพิ่นบ่ได้หลับ เพิ่นบ่ได้นอน มาแล้วก็ยังบ่ได้นอนนะ มานั่งเฮ็ดฝ้ายผูกแขน
เอา ก็ฮ้องไปสมโภชว่านั่งอยู่เบิดคืนเนาะ อากาศมันหนาว
วัดที่นางไปอัน ไปสวดมนต์ข้ามปีนั่นล่ะเนาะ แม่น ฮะ
แขน
อยากได้
ได้
เอาลงมา
มาทักบ่
แม่นเพิ่นมาทัก
หนาวแฮงอีหลี อยู่บ้านเฮาก็หนาว
พี่น้อง หน้าบ้านนายใหม่นะ เขากำลังเฮ็ดทางนะจ๊ะ กำลังเฮ็ดถนนใหม่ พี่น้องเห็นบ่ แย่ดิน
รถขนดิน
แม่นเท่าไรคันเด้อจ้า
โอ้ย อย่าเว้ามาเจ้ อันเฮ็ดทางก็เก็บเฮือนละพัน อุ้ย จ่ายเขาเบิดยังฮะ
ยังจ้ะ
ยังบ่ทันได้จ่าย
ไปประชุมแล้วบ่ ประชุมแล้ว
ประชุมเลยเด้นั่นน่ะ เขาหาเลาะหาเก็บอยู่น่ะ
เออ
จะว่าไปสิ
หาเงินมาจ่ายแล้วเจ๊
เก็บเช้านี่ก็เลยว่าโทรถามทางกรุงเทพฯก่อน ให้เขาฝากเงินมา โทรให้แน่
โทรหาไผ
เอา
ยายรวยยายมาเขาเก็บหมดนะคะ
เจ้าของสิจ่ายเขาเองติ
เขาบ่ได้มาเที่ยวก็สิมาเก็บของเขา
โอ้ย เก็บคือเก่านาง
ไปเว้าอำลา
บ้าน
เขายังสิมาอยู่บ้านอยู่ เฮือนก็มี เฮือนบ่เลินก็จบ
ป๊าด สามครอบครัว 3,000 บาท
เขาว่าออกไปก่อน ยายมาบอกว่า ได้ยินอยู่มื้อนั้นที่โทรมานะ ออกไปก่อน
เอาให้เจ๊เอาก่อน
ออกอะไร คนบ่ได้หาเงิน บ่ได้มีเงินเดือน
เอา จักแล้ว
ก็บ่ขายข้าวขายที่นาเพิ่นนั่นบ่
ขายหินแห่ หาขายกบเฮ้ย
หากบขายบ่ จะไปซื้อ
พูด รถกำลังแปลงทางขนดิน แปลงการดินง่ายง่องคือเก่าแล้ว บ่ได้ว่าดีดอก
บอกดอก โอ๊ย ไผว่ามีหมากหินเบิด มีแต่ขี้ดินดาก นั่น เทลงมาแต่พุ่นมีแต่ขี้ดินดาก ยามฝนเนี่ยแนมบักโลด ตก
มันสิเลิกไปเบิด
แต่เนาะ
ประเลดเป็ดปะ
แล้วเจ้าเนาะ แต่เราคุมตัวอยู่นะคะ
เออ
สิไปไสเจ้มื้อนี้
นะว่าสิไปปากซอง
เข้าในเมืองอีกแล้ว
ซื้อน้ำมันเด้อเจ๊ ไปห้างการเกษตร ซื้อยาใส่ข้าวโพด
โอ้ย บ้งเริ่มลงข้าวโพดเฮาแล้ว
ให้ถามเขานะ
ไปฉีด ไปซื้อยาอันฆ่าอันเนี่ย
บ่ บอกเขายาฆ่าบ้ง
ฆ่าบ้ง เอาบ้งหลายเลยตามไม่นานเห็นบ่ มันลงคุ้มนะเต็มอยู่ เอาขอบ้งมันใส่ลงคุ้มเต็มอยู่ไหม
มาในไส
จาก
สังเกตแน่แม่เฒ่าแถวคุ้มนั่น มันลงน่ะยั่วยั่วยั่วอยู่
มีนะเฮ้ย
มีเป็นกอบเป็นถ้วย นี่คนไปซ่อมมึง เอ้า มันมาจาก มันสงสัยมันเกิดจากต่อเฟืองอันแหละ
เออ เพราะว่ามันออกลงแต่ต่อเฟืองมีคู่ให้
เออ
หน้าไป
แล้วทีนี้พอมีข้าวโพดแล้วมันเข้ามากิน
ตัวลายๆนั่นแหละ
บัวสวรรค์การเกษตร
เออ
บ้านเออเจออยู่ทางลงละหานั่น มันสิอยู่
โอ้ย อันนี้นะหลายหลายแถวคุ้มน่ะ
ลองไปหาเม็ดที่เราไปมันเยอะ
จัก จะว่าของเขา
ตอนนี้กำลังเป็นห่วงข้าวโพดของเฮาเริ่มเกิดบ้ง ปีนี้บ้งหลาย พุ่น รถขนดิน
บ่เซาของเขาอันนี้นะมันขึ้นมันขึ้นเนาะ
ยาอื่นมันใช้บ่ได้ มันมียาฆ่าบ้งต่างหาก
นางกำลังเข้าเมืองพี่น้อง สังเกตสุดนาง จักหนาวบ่หนาว ใส่อันสองสั้น
หนาวแฮงพี่น้อง หนาวจนบ่อยากตื่น คันนางบ่มีเวียกนางสินอนจนฮอดค่ำพุ้นล่ะ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันสังเกตหนังหน้านางเจ้ หายแล้ว นางโปะมันก็บ่เห็นแล้ว
โปะก็บ่เห็นแล้วพี่น้อง
เออ
แม่
หน้านางน่ะมันหนา แหก 10 เทื่อแหกก็ยังคือเก่า
หมากหินตำก็ยังบ่ถลอก ถลอกนิดๆหน่อยๆพี่น้อง รอบนี้ถือว่าเบา ถ้ารอบสี่จักสิฮอดอยู่หม่องใด
สงสัยไปเลยเจ้
สงสัยสิไปฮอดสวรรค์หรือลงนรกก็บ่รู้
แต่ดีแต่นางบอกว่าดีแต่มีหม่องตายใส่นางว่า
ตายใส่ก็ได้บ่ทันได้แล้ว แต่ว่าสิได้แต่เสา ข้าวบ่ทันได้ขายอยู่
หลายคนหลายคน
มาซื้อข้าว รถไถ มีคนมาเอาแล้วบ่
ที่ของเจ๊น่ะติดทางพี่น้องพี่ พุ้นไปฮอดพุ้นแหละ สุด เพราะฉะนั้นสิปลูกเฮือนเป็นร้อยหลังนางก็บ่ได้อึดหม่องปลูก ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งที่มีเป็นที่
หลายคนอยู่อยากมาซื้อที่ของอำมรากากี
บ่เห็นที่เพิ่นเอาแบ่งให้แน่จักไร่สองไร่
มันติดถนนเด้อ แม่น มันติดถนน
โอ้ สังเกตรถแล่นเนี่ย
อนาคตต่อไปมันก็สิเป็นถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่ด้วยแหละ
เพราะว่า
ต่อไปมันก็มีหมู่บ้านนี่ เริ่มเกิดหมู่บ้านกันแล้ว
หมู่บ้านส่วนใหญ่เสมอนี่เขาก็สิปลูกตามทางอะนะ
แม่น
ตามท่งไร่ท่งนา นาไผนามัน แต่ว่าปลูกไปตามทาง
บ้านที่ของนางหลายได้ฮอดพุ้นสุดทาง
ซุมื้อนี้บ้าน
เป็นนางเป็นเมียบ่จ้า
เอา เห็นว่าอันคุณแม่ทางอุดรอยากได้เจ้ไปเป็นลูกไพร่อยู่ว่าซั่น
ยินดีจ้า ยินดีต้อนรับ แต่ยังว่าบ่เห็นลูก
ต้องถามลูก
ชายเพิ่นอยู่
ต้องถามลูกชายก่อนว่าเจ้
เนาะ
ว่าเพิ่นสิมาบ่ เพราะว่านางมีนาหลาย
แล้วพอย่านบ่
เออ เฮ็ดนาหลายเพราะบ่ไหว อากาศหนาวๆ พี่น้อง ลมแฮงแฮง
ลม
หนาวคัก เบิดมื้อ บ่มีมื้อฮ้อนเลย หนาวตลอด
เย็นมาแฮง อาบน้ำก็สิบ่ได้ นอกจากเทน้ำเก่าออกแล้วก็เปิดน้ำใหม่อาบ
ค่ำมาแฮงก็หนาว ฟังเสียงลมพี่น้อง ลมแฮงส่ำใด ยืนก็จนสิบ่ไหวแล้ว มื้อนี้นางแต่งหน้าแต่งตาคือนางสิเข้าเมืองพี่น้อง
แม่น เข้าก็บ่ได้เข้าไปหาหยังดอก เข้าไปหาซื้อแนวกินมาไว้ให้อันซ่างพี่น้อง แม่น เฮาก็หาแล้วก็เมื่อยนำเนาะ สิกินแต่กบแต่เขียดมันก็ โอ้ จะสิหาหยังเขาเจ้ากินน่ะนะจ๊ะ
บ้านเฮาก็นอกจากหากบหาเขียดหาหน่อไม้ก็บ่มีหยังหลายดอก มีแค่นั้นแหละ เออ ถ้ากินแต่เก่าๆ แล้วเขาก็
ไป บ่ได้ซื้อหยังดอก นอกจากหมู หมูกับปลาเท่านั้น สองอย่าง
ผักเขาก็บ่ได้อึดเนาะ เจ๊ ไปละซื้อข้าวปุ้นมาเด้อจักโล โล 2 โล เออ มาเฮ็ดอันแจ่วหวานกินนะ ผักเขามันหลายอยู่ สลัด อีกอย่างหนึ่งนางสิเข้าในเมืองคือนางสิไปให้เขาเจ้าเบิ่งโทรศัพท์ให้
แม่น นางอยากใช้เฟซเก่าพี่น้อง แต่นางใช้ลองไปเบิ่งร้านซ่อมแปลงว่า
มันกู้เฟซคืน
เขาสามารถกู้เฟซคืนได้บ่นะ
แต่นางน่ะจำรหัสบ่ได้
แม่น
หลายคู่หลายคนก็ถามมาอยู่ เอ้า เจ้เพิ่นติดต่อเจ้บ่ได้ว่าซั่น จังซั่นจังซี่อะนะ เพิ่นหาบ่เห็น อีกอย่างก็ชื่อเฟซเพิ่นก็ชื่อจำยากเขียนยาก หลายคนก็ถามหาอยู่ นางก็จื่อหมู่บ่ได้เนาะ
แม่น นางก็อยากใช้เฟซเก่า
ก็เลยอยากใช้อันเฟซเก่า
นะที่นางจำได้ที่จดไว้ก็คือแต่อีเมล ก็เคยล็อกอินเบอร์ใหม่เข้าไปนะจ้ะ
บ่ ถ้าเฮาอัน
กู้คืนได้
ใช้อันเก่ามันก็ได้ละ มันบ่ยาก ขอเฮาจำรหัสบ่ได้ แต่เฮาก็ไปกู้คืน
แม่น ได้ พอนางใส่อันเฟซใหม่ ตั้งเฟซใหม่ เงียบ โอ้ย สบายหูพี่น้อง บ่มีไผแท็กเจ้าโทรมาหาเจ้า <laughs> พอใส่เฟซเก่าแล้วก็ เออ มีหมู่หลายคนทักคุยโทรมาหาเล่นตลอด ก็บ่เหงาพี่น้อง
นางเลยอยากกลับไปใช้เฟซเก่า เพราะอันอยู่ในหั้นก็มีเพื่อนหลายเนาะ
หมู่เก่าสมัยหลายปีนะ
นี่แหละเหตุผลของนาง หลายคนก็สิว่า เจ้คือเงียบแท้ ติดต่อบ่ได้ ก็ย้อนนี่แหละพี่น้อง นางไปตั้งเฟซใหม่ หลายคนก็สิหาบ่พ้อ มื้อนี้ก็เด็กๆก็ไปโรงเรียนเบิด มันเป็นมื้อวันจันทร์ เด็กๆก็บ่อยู่ แก่ดินพี่น้อง อันเฮือนนางก็รอพุ้นแหละ กำลังสิเอาดินเข้าหั้นรอ เทคานบ่ทันแล้วบ่ทันแห้ง
ก็รถนี่แหละพี่น้อง รถที่เฮ็ดหนทางแหละ แก่ดินแหละ
ดีแล้ว ต่อไปผู้ใดสิมาเล่นนำนางก็สิมีหม่องพักหม่องเซาแล้ว อันเฮือนหลังเก่ามันแคบ <laughs> มันบ่มีห้องนอนดอก มันรวมเบิดเฮือนหลังเก่าน่ะ เอาไว้ต้อนรับแขก
แม่น ต้นทุนที่เฮ็ดนี่ก็หลายคนพี่น้อง เอื้อยน้องกันนี่แหละ ออกคนละนิดละหน่อยซอยกันนะ
ไม้ก็ไม้เฮาในกองข้างหลังอะ ไม้บ่ได้ซื้อ
ส่วนมากก็เฮ็ดเองนำ พ่อของหลานนี่ก็เฮ็ด แม่น
ก็เลยประหยัดงบได้จักหน่อยนะเจ๊
ก็บ่ได้ค่อยได้จ้างผู้ใดนะ เฮ็ดเอง พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเองนำ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน
โดยสบายดี
ไปแล้วพี่น้อง อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ ช่วงนี้ก็หนาวๆ เนาะเจ๊
โอ้ยแม่น ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อ ขอให้ปังๆ เด้อจ้า เบิดสู่ผู้สู่คน
ร่ำรวย ร่ำรวย นางสิเข้าในเมืองต่อพี่น้อง